บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
วิธีแก้ไขสำหรับคนที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ลงทะเบียนไม่สำเร็จ ลบแอปพลิเคชันทางรัฐไปแล้วจะต้องทำอย่างไร มี 3 วิธีจาก DGA Thailand มาฝากคุณผู้ชม และฝากประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องประชาชนว่า ให้ดำเนินการแก้ไขข้อมูลให้แล้วเสร็จก่อนวันที่ 15 กันยายน 2567 นี้เท่านั้น ไม่มีการขยายระยะเวลาในการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐแล้วนะคะคุณผู้ชม 3 วิธีมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้นะคะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะคะสำหรับกรณีที่หลายๆ คนเข้าสู่แอปพลิเคชันทางรัฐไม่ได้ กรณีที่ 1 ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลส่วนบุคคลไม่ตรงกับทะเบียนราษฎร์ของกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย โดยอยู่ในขั้นตอนที่ 1 แล้วก็ขั้นตอนที่ 2 หากระบบแสดงผลว่าข้อมูลส่วนบุคคลของท่าน ไม่ตรงกับทะเบียนราษฎร์ให้กดปุ่มคำว่ากรอกข้อมูลอีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นคุณผู้ชมก็แก้ไขข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ ให้ถูกต้องตามบัตรประจำตัวประชาชน แล้วกดคำว่าแก้ไข แล้วก็ตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็กดยืนยันในการสมัครอีกครั้ง แค่นี้ก็สามารถสมัครเข้าร่วมโครงการ แล้วก็สามารถตรวจสอบสิทธิ์ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตได้เลยเป็นวิธีที่ 1 ค่ะ ส่วนวิธีที่ 2สำหรับกรณีนี้นะคะ รูปถ่ายใบหน้าไม่สามารถตรวจสอบข้อมูลกับทางทะเบียนราษฎร์ได้ โดยคุณผู้ชมที่พบนะคะ ส่วนมากนะคะ ระบบก็จะแจ้งว่ารูปถ่ายใบหน้าไม่สามารถตรวจสอบสถานะกับทะเบียนราษฎร์ให้กดปุ่มคำว่าสแกนใบหน้าใหม่อีกครั้งหนึ่งหลังจากนั้นคุณผู้ชมนะคะ ให้อ่านข้อมูลสแกนใบหน้าแล้วก็เริ่มสแกนใบหน้าอีกครั้งหนึ่งจัดวางใบหน้าให้อยู่ในกรอบที่กำหนดนะคะ ก็จะสามารถประมวลผลในการสแกนใบหน้าของท่านได้ คุณผู้ชมลองทำดูนะคะ ส่วนวิธีที่ 3 ค่ะ ในส่วนของกรณีข้อมูลส่วนบุคคล หรือว่าข้อมูลใบหน้าไม่ตรงกับทะเบียนราษฎร์หรือว่าข้อมูลของกรมการปกครองไม่ตรงกันเลย หากคุณผู้ชมเจอข้อความแบบนี้นะคะ คุณผู้ชม หากระบบแสดงว่าข้อมูลส่วนบุคคล แล้วก็ข้อมูลใบหน้าไม่ตรงกับทะเบียนราษฎร์ให้กดปุ่มคำว่าสแกนใบหน้าอีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชมก็เข้าไปแก้ไขข้อมูลส่วนบุคคลอีกครั้งหนึ่งแล้วก็คลิกคำว่าแก้ไข แล้วก็ตรวจสอบข้อมูลกรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนให้ถูกต้อง ยืนยันการสมัครอีกครั้งหนึ่งแล้วก็อ่านคำแนะนำในการสแกนใบหน้าก็สามารถเริ่มสแกนใบหน้าจัดวางใบหน้าให้ถูกต้อง ถ้าทำได้ก็สามารถเข้าสู่ระบบแอปพลิเคชันทางรัฐได้เลยค่ะคุณผู้ชม แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ไม่ได้ข้อมูลไม่ตรงกับทะเบียนราษฎร์นะคะ คุณผู้ชมสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปที่โทรศัพท์ 1111 ค่ะ หรือว่าเว็บไซต์ของ Digital Wallet หรือว่าไปทำบัตรใหม่กับกรมการปกครองที่ว่าการอำเภอหรือว่าสำนักงานเขตได้เลยค่ะคุณผู้ชม นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากนะคะสำหรับการลงทะเบียน Digital Wallet ไม่สำเร็จบนแอปพลิเคชันทางรัฐมี 3 วิธีมาฝากคุณผู้ชม แต่ถ้าทำไม่ได้จริงๆ แนะนำให้ไปทำบัตรใหม่ค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ